Hey, Genix, you going off.
อย่าไปเสียแสกแสกแสกกูยิงหัวมึงแตกแปงแปงพวกกูมีแบงค์พันกูไม่จำมึงกูสีกูสีดำที่กูทำกูไม่ฟังมึงว้าวกูให้มึงจำกูสักข้อหนึ่งเออสิ่งที่มึงทำกูไม่ฟังกูไม่จำมึงหรอกกูไม่แค่คุยให้ปอบกูมีแต่ตีนให้กอดอีเมียมึงโดนกูสอดแสกแสก
ควรรู้ในระดับในขณะที่กูจัดกูแค่ปรับเอามาดาวมึง มึงคงจะตายในจังหวะที่กูดาวไอ้สัตว์ไม่ต้องรับนี่กูดาวมึง มึงมันเออในสัตว์เดี๋ยวจะรับคนที่มัดมันจะชนเข้ากับบ้านมึง ไม่ต้องตึงรอยสัตว์ตีนกูฟิวพักเดี๋ยวให้ชิมกันสักฝักหนึ่งฟ้าฟ้าฟ้าคนแบบมึงไม่มีคนลากลากลาก นับนับนับรอวันมึงตายอย่าซ้ำซ้ำซ้ำเห็นหน้ามันแล้วอย่าไปทำมันอย่างนั้นทำมันอย่างมันทำว่ามันล้ำด่าไม่ฟังว่าสไตล์มีอย่างซ้ำมีกระดองและอย่างช้าฟักอยู่อีนาวมา
Young sex slang พอพวกกูแมนสไตล์ก็อย่าง trap and กูนับแต่ can Robbing the bank พูดไม่ค่อยชัดแต่กูก็อยาก rap I don't shine แค่เป็น top เชียงใหม่ came from Thailand No one can stop me hurt hurt Dead man who gang like still and กูแค่คนที่มัน I still Free me bang มาได้พวกกู still แต่ตอนนี้ I'm gonna get the bill อามีมีหีให้เยอะแต่กูทำงานทำการแต่ว่ามึงติดหีได้ไม่เอาการเอางานตอนนี้ไม่ได้ที่ทำไมมึงต้องลนลานแต่มึงใครอ่อนมีก็ไม่มีใครสงสาร
ไม่ต้องพูดที่จริงที่เล่นมึงตกมาตายเพราะมึงทำตัวทุเรศอะไรมึงจะทำสักทีมึงลำทั้งปีมึงไม่ต้องปากดีมึงไม่ใช่เกมมึงไม่เรียว ฝีมือมึงยังไม่ได้เสียวไม่มีมึงก็ไม่ได้อยู่คนเดียว Baby น้องกูแม่งโคตรเฟี้ยว
อย่าไปเสียแสกแสกแสกกูยิงหัวมึงแตกแปงแปงพวกกูมีแบงค์พันกูไม่จำมึงกูสีกูสีดำที่กูทำกูไม่ฟังมึงว้าวกูให้มึงจำกูสักข้อหนึ่งเออสิ่งที่มึงทำกูไม่ฟังกูไม่จำมึงหรอกกูไม่แค่คุยให้ปอบกูมีแต่ตีนให้กอดอีเมียมึงโดนกูสอดแสกแสกวันนี้กูจะสแกตแต่หีเมียมึงแต่บอกไม่ชอบซ้ำมาใส่ไม่มีบางคนว่าน้ำมันกระเด็นเอากูทางกับเมียมึงไปแล้ว ว้าวแต่บอกไม่ชอบบ่าวทรงแว้นเทพเพลงแดนแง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 นว้าวว้าวแต่ไปกับกูแล้วมันก็แย่หน่อยอ๋อนี่เลยทางที่กูเดินมึงไม่เดินมึงคนนี้มึงคนต้องถอย
All the time เวลาที่กูรอมานาน มึงแค่อยากได้ไม่เป็น porn star กูเลยไม่นับมึงเป็น all star uh, I ain't fuck with pussy ninja turtle น้ำที่อยู่ในแก้วมันไม่ได้ purple I saw you just run in the circle probably your brain maybe it's error มึงก็แค่พูดมึงแค่พูดมึงไไม่ทำผู้ใหญ่ติดฮีแบบอย่างมึงกูไม่ฟัง สิ่งที่พี่กูบอกกับมึงให้ไปจำ Let you do it เพราะยังไงก็ไม่ดัง I ain't respect อยู่กับคนที่ไม่เคย respect กูตอนนี้มึงคงจะให้เด็กอยู่ตอนนี้มึงคงจะเล่นเกมอยู่